มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปถ่ายคลิปลง TikTok นะผมถ้าใครยังไม่ได้ติดตาม TikTok ของผมนะครับก็ฝากไปกดติดตามหน่อยละกัน แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูใน YouTube นะครับเอ้ยถ้าใครยังไม่ได้ติดตามใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป๊อกด้วยนะผมจะได้ดูเนื้อหาเกี่ยวกับการจัดสเปคคอมแล้วก็เทคนิคแนวทางเกี่ยวกับการจัดสเปคคอมนะครับจัดสเปคคอมอย่างไรให้มันถูกใจนะครับผมแล้วก็ประหยัดงบของเราคุ้มค่าในงบที่เราจ่ายไปมากที่สุดนะครับอ่ะต่อมาครับผมข้อ3เนาะข้อ 1 เราผ่านไปแล้วเนาะในเรื่องของประหยัดพื้นที่ในการทำงานนะผมแล้วก็ บางคนอาจจะมีคอนโดแล้วพื้นที่แคบนะครับเคสเล็กๆก็เหมาะสม ข้อ2นะครับก็คือใครที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยมันก็พกพาง่ายแล้วก็ประสิทธิภาพมันแรงกว่าโน้ตบุ๊กหลายเท่าเลยนะครับข้อ 3 อันนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเผื่อแบบใครอยากมีโต๊ะคอมในฝัน แล้วก็แบบมีเคสคอมแบบทรงเล็กๆมินิมอลนะครับผมก็ว่ามันดูน่ารักดีนะผมก็เหมาะกับผู้หญิงหรือว่าคนที่ต้องการจะแต่งห้องแบบว่าอยากให้มันออกมาเป็นประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ข้อ 3 ก็คืออ่ะตามใจเราเลยประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะพามาดูสเปคที่ลูกค้าสั่งประกอบกันนะผมว่ามันดียังไงนะครับเหมาะสมกับใครบ้างนะผมก็คือเครื่องนี้นะครับลูกค้าเน้นในส่วนของการทำงานเป็นหลักเลยนะผมทำงาน 3D ทำงานออกแบบนะครับแล้วก็ต้องการ กับความสะดวกสบายในการเอาไปทำงานต่างจังหวัดนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปครับเงื่อนไขก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะผมในส่วนของ CPU นะครับก็จะใช้เป็น Intel Core i7 Gen 12 เลยนะผม i7 12700F นะครับ12 core 20 thread นะครับมันดียังไงครับผม 12 core 20 thread หรือว่า i7 เนี่ยมันดียังไงในส่วนของ Gen 12 นะครับมันก็ช่วยให้การเปิดหลายๆโปรแกรมเนี่ยเปิด 5 โปรแกรม 10 โปรแกรมสลับโปรแกรมไปมาได้อย่างลื่นไหลเลย แตกต่างกับตัว i3 รุ่นก่อนนะครับผมหรือว่า i7 รุ่นก่อนมันเวลาเราจะสลับโปรแกรมไปมามันอาจจะ lag มันอาจจะกระตุกมันจะหน่วง แต่ตัวนี้เป็น i7 Gen 12 แล้วผมปัญหาที่ผมพูดมาเมื่อกี้แทบจะไม่เจอเลยนะครับผมแล้วก็รองรับการ render วิดีโอได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับผมประมวลผลได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราทำงานหลายอย่างพร้อมกันเนี่ยได้อย่างลื่นไหลเลยสลับโปรแกรมไปมาได้อย่างลื่นไหลเลยนะผมกับ Intel Core i7 นะครับผมก็ค่อนข้างคุ้มเลยสำหรับคนที่จะเอาไปทำงานผมทำงานแป๊บเดียวก็ได้ทุนคืนแล้วนะครับต่อมาครับผมเมนบอร์ดนะครับจริงๆต้องเลือกให้มันเหมาะกับเคสคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับผมเมนบอร์ดทั่วไปจะใส่ไม่ได้ก็ต้องเลือกเป็นเมนบอร์ดขนาดเล็กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมนบอร์ดขนาดเล็ก ITX นะครับผมมันถึงจะใส่กับเครื่องคอมได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยผมเป็นรหัส Z690M นะครับตัวนี้ก็รองรับ Wi-Fi รองรับบลูทูธไปในตัวด้วย ในกรณีที่เราอยู่หอหรือว่าไปต่างจังหวัดไปโรงแรมไม่มีสายแลนอะไรเงี้ยเราก็สามารถรับ Wi-Fi ได้เลย หรือว่าเราจะส่งไฟล์ผ่านบลูทูธก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ถือว่าครอบคลุมต่อการใช้งานมากๆเลย แล้วก็ในอนาคตสามารถอัปเกรดแรมอะไรเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับถือว่าเป็นเมนบอร์ดที่คุ้มเลยนะครับต่อมาครับใครที่ชื่นชอบการเปิดหลายอย่างพร้อมกันนะครับผมอย่างผมเองเนี่ยก็เปิด Google Chrome T 40 50 60 แท็บเลย แล้วก็ในขณะที่เปิด Google Chrome นะครับผมก็เปิดโปรแกรมตัดต่อทิ้งไว้บางทีก็เปิดเกมทิ้งไว้ด้วยนะครับผมถ้าใครทำงานในลักษณะนี้ก็แนะนำเป็นแรมเยอะๆเลย ตัวนี้ก็เป็นแรม 16 กิกเลย เอ้ยไม่ใช่สิ 32 กิกนะครับผมพอดีผมประกอบแรม 16 กิกบ่อยนะผมก็เลยติดเป็น 16 นะตัวนี้เป็น 32 กิกเลย ผมแน่นอนว่าคุณสามารถเปิดโปรแกรม หลายๆโปรแกรมซ้อนกันเยอะๆได้อย่างหายห่วงเลยผมโดยที่เครื่องไม่กระตุกไม่ lag ไม่ค้างนะครับผมตัวนี้ก็ใช้เป็นของอย่างดีเลยนะผมคิงตันตัวท็อปเลยนะครับตัวนี้ประสิทธิภาพไว้วางใจได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่ทำงานนะผมหรือว่าต้องเก็บไฟล์เยอะๆนะครับอย่างตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัว SSD M.2 นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Gen 4 ด้วยค่าการอ่านการเขียนเนี่ย 3,600 เมกะไบต์ต่อวินาทีเลยผมก็คือโยนไฟล์ขนาดความจุ 50 กิก 100 กิกภายใน 1 นาที 2 นาทีเสร็จได้อย่างรวดเร็วเลยผมทำให้เราโยกย้ายไฟล์ต่างๆทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะผมเรียกใช้โปรแกรมได้อย่างรวดเร็วหรือว่าสลับโปรแกรมไปมาได้อย่างรวดเร็วนะครับผมตัวนี้ก็คุ้มๆเลยความจุถึง 1,000 กิกเลยทีเดียวนะครับต่อมาครับผมนอกจากการ ทำงานหลายอย่างพร้อมกันแล้วในส่วนของการ์ดจอนะผมก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอ RTX 3070 นะครับโอ้โหคอเกมเมอร์บอกเลยน่าจะรู้ดีกับประสิทธิภาพการ์ดจอตัวนี้นะครับผมจะแรงมากๆเลยสามารถเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้นะครับผมปรับกราฟิกสวยที่สุดได้เลยแล้วก็ยังเล่นเกมได้ลื่นขึ้นอีกด้วยนะครับผมหรือว่าในฝั่งของการทำงานการ์ดจอตัวนี้ 3070 ก็สามารถทำได้เช่นกันนะผมการหมุนโมเดลต่างๆการหมุนแบบการประมวลผลภาพ3มิติการ์ดจอตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับผมทำให้เรา preview ภาพต่างๆได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาครับในส่วนของ power supply นะครับ power supply ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดที่แตกต่างกับ power supply ทั่วไปด้วยตัวนี้เป็น power supply ขนาดเล็กนะครับผมเพราะว่าต้องเอามาใส่ในเคสขนาดเล็กนะครับตัวนี้ก็เป็น power supply 850 วัตต์นะครับผมก็คือจ่ายไฟเพียงพอให้กับเครื่องนี้นะครับผมแล้วก็เวลาโหลดหนักๆก็จะไม่ร้อนเกินไปด้วยนะครับผมเพราะว่าการกินไฟของเครื่องนี้นะครับผมมันกินได้ไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ไอตัว power supply ตัวนี้มันรองรับโหลดหนักๆนะครับผม ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนมาตรฐาน 80 พัทโกนะผมก็ช่วยเรื่องของการประหยัดไฟอีกด้วยผมใครที่อยู่คอนโดอะไรประมาณนี้ผมถ้ากังวลในเรื่องของการ เปลืองไฟนะผมไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้มีมาตรฐาน 80 พัทโกด้วยนะครับต่อมาครับผมในเมื่อเรามี CPU ที่แรงแล้วนะผม sink เดิมๆอาจจะเอาไม่อยู่นะผมเวลาเรา render วิดีโอผม CPU อาจจะ run 100% หรือว่า render พวกกราฟิกโมเดลต่าง CPU มันอาจจะ run 100% บางที sink เดิมๆมันอาจจะเอาไม่อยู่มันจะทำให้ตัว CPU ร้อนบางทีมันอาจจะ drop clock speed ลงมานะผมเพราะฉะนั้นเราก็เลือกอัปเกรดเป็นตัว Heat Sink ขนาดใหญ่เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็น Heat Sink นะครับพัดลม 2 ตัวประกบหน้าหลังเลยก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำให้เราโหลดหนักๆได้อย่างสบายใจเลยแล้วก็ประสิทธิภาพ CPU ไม่ drop อีกด้วยนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ดูใต้คลิปแล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าดูแล้วนะครับผมราคาอาจจะสูงไปหน่อยนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามงบประมาณตามความต้องการเลยนะครับเนาะโอเคถ้าสนใจนะผมสั่งซื้อนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนได้ผมรับบัตรเครดิตนะครับเก็บเงินปลายทางหรือว่าจะโอนเต็มจำนวนก็ได้นะผมมีประกันเทพนะครับผมถ้าสินค้ามีปัญหาภายใน 14 วันผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะถ้าสินค้าส่งเคลมอยู่ผมก็มีอะไรให้ใช้ระหว่างรอเคลมอีกด้วยนะครับผมในส่วนของการใช้งานนะครับผม รีวิวไม่ทันจริงๆนะผมแต่โดยรวมคือมันสามารถทำงานได้อย่างสบายๆอยู่แล้วนะครับผมต้องรีบเตรียมตัวส่งลูกค้าแล้วแหละนะครับผมสำหรับวันนี้adpok ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ